สวัสดีครับผมเจโรธนภัทรครับ
สวัสดีค่ะ และแพรวหัสยาค่ะ วันนี้เราสองคนมาในธีมแบบว่าชมพูหวานๆ
พิงกี้มากๆ
พิงกี้มากๆนะคะ เช่นเคยต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวค่ะ
ครับผมอ่ะข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาไปดูชุดตรวจโควิด สิบเก้า นะครับที่สามารถแสดงผลได้ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับโดยทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้ผลิตชุดตรวจโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงภายใต้แนวคิดตรวจง่ายรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนั่นเองนะครับสามารถแสดงผลได้ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้นและที่สำคัญนะครับยังสามารถบ่งบอกระยะของการติดเชื้อได้ด้วย
ค่ะ อืม
จะเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ทีมวิจัยคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรกมลเพ็งสกุลได้ออกแบบเครื่องมือตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ภายใต้แนวคิดตรวจง่ายรวดเร็วและแม่นยำโดยเครื่องมือชุดนี้หน้าตาจะคล้ายชุดตรวจครรภ์นะครับแต่จะใช้หยดเลือดจากปลายนิ้ว หนึ่งถึงสอง หยดหรือ ห้า ไมโครลิตรก่อนใส่น้ำยา Running Buffer แล้วก็รอ สิบห้า นาทีก็จะแสดงผลแล้วก็มีความแม่นยำถึงร้อยละเก้าสิบเก้าเลยทีเดียวล่ะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรกมลกล่าวว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่าร้อยละเก้าสิบ ไม่แสดงอาการ ชุดตรวจที่ออกแบบขึ้นจึงใช้การตรวจหาแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันของผู้ติดเชื้อ ซึ่งปกติผู้รับเชื้อจะสร้างภูมิคุ้มกันภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โดยออกแบบโปรตีนจำเพาะเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และการแสดงผลสามารถจำแนกและบ่งบอกระยะของการติดเชื้อได้ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อการบริหารจัดการต่อไปค่ะ
ครับชุดตรวจนี้นะครับสามารถแบ่งผู้ป่วยออกได้เป็นสี่กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือตรวจแล้วไม่เจอไม่เจอระดับไม่เจอภูมิคุ้มกันก็แสดงว่าเขาไม่เคยได้รับเชื้อมาก่อนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการตรวจแล้ว เราทราบว่าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยติดเชื้อในระยะเริ่มต้นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการติดเชื้อในระยะกลางนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการติดเชื้อที่ติดไปแล้วแล้วก็หายแล้วแสดงว่ากลุ่มนั้นเนี่ยติดแล้วมีภูมิคุ้มกันนะครับแต่ไม่มีการแพร่เชื้อ
หัวหน้าทีมวิจัยยังกล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับอ่านค่าผลการตรวจเชื้อจากเครื่องมือชุดนี้เพิ่มเติมเพื่อความสะดวกและก็แม่นยำมากขึ้นนะครับโดยขณะนี้ชุดตรวจได้ผ่านมาตรฐานออ ยอและอยู่ระหว่างผลิตและใช้จริงโดยกำลังผลิตอยู่ที่วันละ หนึ่งแสน ชิ้นล่าสุดนะครับได้รับความสนใจจากต่างประเทศนะครับก็คือสหรัฐอเมริกาอินเดียและก็กลุ่มประเทศอาหรับได้ติดต่อขอซื้อเครื่องมือนี้แล้วล่ะครับ ไม่แปลกนะครับที่ชุดตรวจโควิด สิบเก้า จะได้รับความสนใจจากต่างประเทศนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะตรวจได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม เนาะ
เนาะเพราะปกติเนี่ยจะต้องมีการเอาอะไรนะ ไม้มาแยงเข้าไปในรูจมูกใช่ไหมลึกเหมือนกันเพื่อหาเชื้อ
ใช่เพื่อหาเชื้อ
แต่ว่าอันนี้คือตรวจง่าย รวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับที่สำคัญนะฮะเป็นฝีมือของคนไทยนี่แหละอันนี้ปรบมือเลยสุดยอด
ต้องรอเลย
เออ รอเลยนะฮะ
นะคะน่าจะทำให้หลายคนสบายใจมากขึ้นเนาะก็เอาเป็นว่ารายละเอียดเพิ่มเติมถ้ามีเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
ใช่ใช่ ครับ อืม ครับผม
นะคะ ต่ออีกหนึ่งเรื่องราวค่ะกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าหมอชนะค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการรณรงค์ให้ประชาชนนะคะใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อความง่ายนะคะในการสืบค้นข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์ในการ track หาข้อมูลคนไข้แล้วก็ระยะของโรคเนี่ยคือจะเป็นประโยชน์ในการตรวจของคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์มากๆแต่ว่าก็ยังมียอดดาวน์โหลดที่ไม่มากนักอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกแสน ดาวน์โหลดค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะรัฐบาลก็ออกมาเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะอีกครั้ง
อืม
แต่ว่าณตอนนี้นะคะก็ยังมีหลายคนที่ยังสับสนอยู่ระหว่างแอปพลิเคชันหมอชนะ
อืม
กับแพลตฟอร์มไทยชนะค่ะ
อ่า
จากการสำรวจความเห็นของประชาชนระหว่างแพลตฟอร์มไทยชนะและแอปพลิเคชันหมอชนะส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักแอปหมอชนะบางคนเคยดาวน์โหลดมาแล้วแต่ใช้งานไม่เป็นเพราะว่าไม่เข้าใจระบบค่ะ
ว่าเราไปตรงไหนใช่ไหมคะแล้ว จี พี เอส จับได้ว่าเราไปตรงไหนแล้วโอเคน่าจะมีการเตือนเราได้ไหมว่าตอนนี้คุณอยู่ในภาวะเสี่ยง อยู่ในสถานที่เสี่ยงไหม อันนั้นไม่เข้าใจเลยค่ะพอพอโหลดมาแล้วเนี่ยเราต้องเช็คทุกครั้ง
อย่างไทยชนะเนี่ยก็คือเช็คอินเข้า
หมอชนะ ค่ะ ใช่
อย่างหมอชนะรู้จักไหม
หมอชนะ ไม่ได้เคยใช้เลยอะค่ะ จะเป็นก็เพราะร้านขายยาเหรอคะ หรือว่ายังไง?
ความแตกต่างระหว่างแอปพลิเคชันหมอชนะกับแพลตฟอร์มไทยชนะนั้นนะครับมีอยู่ด้วยกันหลายจุด ตั้งแต่ระบบการติดตามข้อมูล ซึ่งหมอชนะเนี่ยจะใช้ จี พี เอส และก็ Bluetooth เพื่อติดตามตำแหน่งของผู้ใช้แอป แสดงให้เห็นว่าผู้ใช้ได้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่า ส่วนไทยชนะนะครับจะจัดเก็บข้อมูลผ่านการเช็คอินและเช็คเอาท์ตามสถานที่ต่างๆ ผ่าน คิว อาร์ Code ครับ
ส่วนการลงทะเบียนใช้งานหมอชนะเป็นการลงทะเบียนแบบไม่ระบุตัวตนขณะที่ไทยชนะจะผ่านเบอร์โทรศัพท์ซึ่งสอดคล้องกับการแจ้งเตือนความเสี่ยงผ่าน เอส เอ็ม เอส ค่ะรวมถึงผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะคะด้านแอปพลิเคชันหมอชนะเกิดจากความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนภายใต้ชื่อกลุ่มช่วยกันส่วนไทยชนะพัฒนาขึ้นโดยธนาคารกรุงไทยค่ะ
ทางด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหนึ่งในผู้ร่วมพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะ ระบุว่าอยากจะรณรงค์ให้ประชาชนดาวน์โหลดแอปหมอชนะ เพราะระบบจะเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส ลักษณะการทำงานเช่นเดียวกับ Google Map ครับทำให้ทราบข้อมูลการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง หรือพบปะกลุ่มเสี่ยงนะฮะอย่างเช่นชาวต่างชาติ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เจาะข้อมูลส่วนตัว การเงิน แต่เป็นระบบเพื่อทราบข้อมูลการเดินทาง ควบคุมการระบาดของโรคเท่านั้นโดยตัวเลขล่าสุดนะครับมียอดดาวน์โหลด ห้าถึงหก แสนคน ส่วนใหญ่เป็นองค์กรเอกชนครับ
มีใครติดเชื้อคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะรู้ว่าติดมีกี่เคส ผมว่าอาทิตย์หนึ่งเรายังไม่รู้เลย แล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้เกิดมีคนติดเชื้อร้อยคนเนี่ย หรือพันคนขึ้นมาเนี่ย เราจะหาความสัมพันธ์เจอไหม ถ้าเกิดยิ่งหาช้าเท่าไหร่ ความเสี่ยงยิ่งเยอะเท่านั้น แต่ถ้ามีโปรแกรมเนี้ยหมอชนะหรือ Thailand Plus เข้าไปเนี่ย ภายในเสี้ยวนาที เราจะรู้ทั้งหมดเลยว่าใครบ้างเสี่ยงใครไม่เสี่ยง
นายสมโภชยังระบุว่าปัจจุบันทางกลุ่มช่วยกันได้มอบแอปหมอชนะให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส เป็นผู้ดูแล เนื่องจากรัฐบาลจะนำรูปแบบแอปหมอชนะเปลี่ยนเป็นแอป Thailand Plus เชื่อมฐานข้อมูล หนังสือรับรอง Certificate of Entry หรือ ซี โอ อี ของชาวต่างชาติของกระทรวงการต่างประเทศ รองรับการเดินทางของต่างชาติหากไทยเปิดประเทศค่ะ
หมดเวลาของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับ กลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ครับ
Facebook และ YouTube นะคะที่ slash ALTV สี่ Line at ที่ at ALTV สี่ และอีเมล have a newsday at ALTV dot ที วี ค่ะ
ครับ วันนี้ผมจะโลกับแพรวนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ